หลังจากที่ระบบนิเวศของ Terra ล่มสลายในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ชุมชนได้ยื่นข้อเสนอหลายฉบับเพื่อช่วยรักษาระบบไว้ ซึ่งหนึ่งในนั้นส่งผลให้เกิดการสร้างห่วงโซ่ใหม่ที่เรียกว่า Terra Luna ในขณะที่ Terra Chain แบบเก่าได้รับการรีแบรนด์เป็น Terra Classic LUNC และ USTC การเปิดตัวของ Terra 2.0 นั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วถึง 5 เดือนกว่า แต่เครือข่ายของ Terra ใหม่ยังคงประสบกับปัญหาในการเริ่มต้นใช้งานผู้ใช้งานและโครงการต่างๆ ในเครือข่ายนั้นยังคงประสบกับปัญหาและปริมาณการใช้งานนั้นยังคงลดลงไปเรื่อยๆ ตามที่แชร์บนทวิตเตอร์ของ Terra Luna ข้อเสนอใหม่ซึ่งสรุปโปรแกรมการขยายระบบนิเวศใหม่ The Terra Expedition ได้รับการโหวตผ่านแล้ว The Terra Expedition ตามที่ทีมงานได้อธิบายไว้ในข้างต้นจะเป็นโปรแกรม 4 ปีที่มีวัตถุประสงค์หลักอยู่ 3 ประการคือจูงใจนักพัฒนาให้สร้างบน Terra เพิ่มสภาพคล่องให้กับ Terra และสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานใหม่ โปรแกรมนี้จะได้รับเงินทุน 9.5% ของอุปทานลูน่าทั้งหมดที่ได้รับการจัดสรรเมื่อเปิดตัว Terra Chain ใหม่ โดยโครงการนี้จะดำเนินการเป็นระยะเวลาแค่เพียง 4 ปี และจะได้รับการจัดสรรโดยคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งโดยชุมชน ซึ่งจะได้รับการประเมินทุกๆ 12 เดือน Terra Expedition จะประกอบด้วย 4 โปรแกรม โปรแกรม Developer Guest โปรแกรม Developer Mining โปรแกรมจูงใจการขุดเสริมสภาพคล่อง ซึ่งจะแจกจ่ายลูน่า 50 ล้านใน 4 ปี และโปรแกรมจูงใจผู้ใช้ซึ่งมีจุดเป้าหมายเพื่อเพิ่มจุดจบการยอมรับของผู้ใช้ Terra และหวังว่าจะแจกจ่ายลูน่า 5 ล้านเครื่อง และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ 0.01013428 บาท ตอนนี้ราคาของเหรียญ LUNC ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น MA 99 เรายังคงมองว่าเทรนด์ทิศทางราคาของเหรียญนั้นยังคงเป็นขาลง เรามาดูในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญลูน่าใหม่หรือลูน่า 2 วันนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ 97 บาทจุด7056 สตางค์ ตอนนี้เส้น MA 7 MA 25 และ MA 99 ยังคงอยู่เหนือราคาเรายังคงมองว่าราคาของมันนั้นอาจจะร่วงลงไปได้ต่ำกว่านี้ ในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญ USTC ตอนนี้ยังคงมีความน่าสนใจหลังจากที่ทางเราเคยมองไว้ว่าแนวรับที่สำคัญยังคงเป็นเส้น MA 99 ตอนนี้เหรียญ USTC ได้มาสัมผัสกับเส้น MA 99 เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหมายความว่า MA 99 นี้ถ้าหากผ่านทะลุคือ cut lot แต่หากไม่ผ่านนั้นเราก็สมควรที่จะซื้อเก็บติดพอร์ตไว้สักนิดหน่อย ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ 1.41843846 บาทไทยตอนนี้ ราคานี้ซื้อขายได้อยู่บนเว็บไซต์ Bitazza ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะซื้อขายเหรียญ Terra ทั้ง 3 เหรียญนี้ก็อย่าลืมลิงก์สมัครอยู่ที่ข้างใต้วิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ